อิงฟ้าตอบดราม่าติงน้องๆมิสแกรนด์ 2023 หลังไร้เงาร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ MGI Hall ก่อนหน้านี้กลายเป็นดราม่าที่ถกเถียงกันในโลกออนไลน์เบาๆค่ะ เมื่ออิงฟ้าออกมาไลฟ์ติงน้องๆมิสแกรนด์ 2023 ด้วยความรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย หลังไร้เงารุ่นน้องมิสแกรนด์ร่วมงานเผยโฉมอาณาจักร MGI Hall ซึ่งหลายคนค่ะมองว่านางงามรุ่นน้องเนี่ยอาจจะติดงานหรือเปล่าทำให้มาร่วมงานไม่ได้ โดยล่าสุดค่ะอิงฟ้าก็ออกมาบอกว่า ที่ออกมาติงเพราะรู้สึกว่าเป็นห่วงน้องๆ ก็ดีใจที่หลายคนรับฟังและนำไปปรับใช้ ส่วนวันนั้นรู้สึกว่าเหมือนเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ เราก็คาดหวังว่าจะเห็นน้องๆมาร่วมงาน และประกวดเสร็จไปแล้วหลายจังหวัด ติดงานแล้วว่างแค่ 2-3 จังหวัด เราก็รู้สึกนิดนึง เอาเป็นว่าเราไปฟังคำแนะนำเต็มๆจากปากอิงฟ้าถึงรุ่นน้องกันเลยดีกว่าค่ะ
หลายๆคนนะมักจะพูดแบบถึงหูเราว่าแบบโอ๊ยเดี๋ยวเต็มที่ก็ได้แค่ปีนี้แหละปีต่อไปก็เงียบแล้วเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงน้องๆคนที่จะเข้ามาอยู่ตรงต่อจากเราอะไรเงี้ยเพราะยังไงต้องได้ทำงานร่วมกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น top 10 หรือว่า top 20 หรือว่า top 5 หรือว่าคนที่เป็นตำแหน่ง Miss Grand Thailand 2023 คนต่อไปเราแค่อยากให้รู้สึกว่า ได้เต็มที่กว่านี้มันสามารถทำได้มากกว่านี้เพราะเรารู้สึกว่าปีนี้ง่ายมากกว่าปีของเราเยอะเพราะว่าสื่อต่างๆเนี่ยไม่ได้มีแค่สื่อนางงามอย่างเดียวรวมถึงแฟนคลับอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบว่า แกรนด์มันปังขึ้นปังขึ้นทุกปีก็คือเป็นคำแนะนำที่เราแบบหวังดีแล้วเราก็เห็นได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของน้องๆว่าน้องๆเขารับฟังอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบชื่นใจในฐานะรุ่นพี่คนหนึ่งคือจริงๆไม่ได้ตั้งใจที่จะออกมาพูดหรอกค่ะแต่ว่าวันที่วันงานนะคะก็ยังพูดกับทางพี่ๆในกองว่าเฮ้ยวันนี้สงสัยจะมาอยากรู้จังน้องๆจะมาลุกอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยสรุปพอเราออกมาแล้วเราก็อ้าวมีแค่คนสองคนเราก็แอบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นแบบ เป็นเราเราก็น้อยเนาะมันเหมือนงานขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรก็รู้สึกว่าโอเคอยากให้ทำกันบ้านมากกว่านี้แค่นั้นเองก็วันนั้นไลฟ์ขายของให้ป๊าป๊าพอดีก็เลยแบบถือโอกาสนั้นพูดไปเลยละกันอะไรเงี้ย
แล้วพี่ณวัฒน์ก็ได้มีการเหมือน repost ของเราด้วยก็คือเหมือนเห็นด้วยกับในสิ่งที่เราพูดด้วย
ใช่หนูว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการที่หนูออกมาพูดอาจจะมีบางคนที่แบบเขาอคติเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่จริงอะไม่เห็นด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนแค่อยากจะออกมาบอกว่าเขาก็อาจจะคิดเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ในส่วนของเรื่องอคติเรารู้สึกยังไงบ้างพอเราไลฟ์สดไปมันก็เหมือนคือแบบเราแค่ต้องการให้คำแนะนำน้องๆแต่มันก็จะมีแบบบางคนบางกลุ่มหรือบางจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบทำไมเราต้องออกมาเหมือนแบบติงน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เพราะว่าเราไปทุกที่คนชอบถามมีไดเรกมาถามก็มีว่าขอเคล็ดลับหน่อยพี่ฟ้าทำยังไงให้แบบว่าประสบความสำเร็จทำยังไงให้ปังบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ได้แต่บอกว่านี่แหละมันคือเล็กๆน้อยๆที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่สำหรับคนที่แบบไม่เห็นด้วยเนี่ยเราก็ห้ามไม่ได้เพราะบางคนก็อาจจะบอกว่าเขาอาจจะไม่ว่างก็ได้อาจจะติดงานก็ได้แต่สำหรับเราแค่ในฐานะลูกสาวคนนึงแล้วกันเรารู้สึกว่าประกวดไปแล้ว60กว่าจังหวัด ติดงานแล้วว่างแค่2จังหวัดเงี้ยเราก็รู้สึกนิดนึงนิดนึง นิดนึงใช่ใช่เพราะว่ามันกว่าที่จะได้ MGI Hall เนี่ยมันผ่านอะไรมาเยอะซึ่งเราก็เห็นถึงความแบบว่าความพยายามความมุ่งมั่นขององค์กรของป๊าป๊าณวัฒน์เราอะไรเงี้ยจริงๆก็อยากให้แบบมาร่วมมันก็เหมือนงานขึ้นบ้านใหม่แหละอย่างที่บอกว่ามันก็เป็นการเปลี่ยนออฟฟิศด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกว่าก็แค่เป็นห่วงน้อง
เป็นห่วงเฉยๆ
ๆห่วงมากพี่
แล้วในส่วนของชาลอตล่ะคะในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่เรามีอะไรอย อยากจะแบบฝากถึงรุ่นน้องไหมเอ่ย
จริงๆการหาแสงเหมือนที่หลายๆคนเขาถามหรืออยากได้เนี่ยจริงๆเราปูแสงเรามีแสงไว้ให้แล้วอยู่ที่ว่าคุณจะคว้ามันในโอกาสไหนมากกว่าค่ะก็เหมือนงานล่าสุด MGI Hall ก็เห็นด้วยกับพี่ฟ้าที่แบบว่าน่าจะมาแสดงความยินดีหรือว่าส่งดอกไม้มาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็ผ่านมาแล้วก็ไม่เป็นไรก็เริ่มใหม่ก็ถ้ามีงานไหนหรือที่สามารถทำได้เต็มที่ก็ขอให้ทำให้เต็มที่แล้วกันค่ะ
ฟ้ามันก็มีเรื่องดราม่าอีกที่แบบว่านางงามบางจังหวัดไม่ได้ถูกเลือกเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ดราม่าอีกแล้ว
คือจริงๆอันเนี้ยเราต้องบอกก่อนว่าคนเลือกอ่ะไม่ใช่ทางกองมิสแกรนด์ก็คือจะเป็นทางเรื่องของกอง ที่ถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะนำเสนอไปหลายๆคนแล้วแต่ว่าอยู่ที่เขาจะเลือกเราไม่สามารถที่จะนำน้องๆ77จังหวัดมาเล่นได้ทั้งหมดทุกคนอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็ถึงได้บอกว่าจริงๆอันเนี้ยแสงเป็นสิ่งสำคัญทำยังไงอันเนี้ยก็ต้องน้องๆอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ได้เลือกเราหรืออาจจะเป็นเพราะเราคนติดตามน้อยก็เพราะฉะนั้นก็เก็บตรงนี้มาเป็นแรงผลักดันว่าโอ้ฉันจะทำให้คนติดตามเยอะให้สื่อหรือว่าให้ช่องทางต่างๆเขาเห็นเราได้มากขึ้นอยากให้คิดแบบนี้มากกว่าดีกว่าไปน้อยใจว่าทำไมฉันไม่ได้เล่นอะไรเงี้ย
สรุปแล้วนะคะอิงฟ้าบอกว่าที่ออกมาติงเพราะว่ารู้สึกเป็นห่วง หลายคนชอบเข้ามาถามว่าทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่อิงฟ้าบอกนะคะ ก็เป็นคำแนะนำดีๆค่ะ ยังไงเนี่ยรุ่นน้องมิสแกรนด์ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ